ช่วงนี้กกต.ถูกจับตาเป็นพิเศษว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเคร่งครัดขนาดไหนหลังจากที่กลับจากดูงานที่ต่างประเทศแล้วต้องตอบคำถามหลายอย่างนะคะแล้วก็ในช่วงที่นับถอยหลังจริงๆประมาณสักเดือนนึงเนี่ยไม่ถึงดีเราก็จะได้เลือกตั้งกันแล้วเพราะฉะนั้นการกระทำผิดกฎหมายก็จะต้องได้รับการตรวจสอบประจวบคีรีขันธ์ค่ะมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ได้เขาบอกว่าเป็นกลุ่มหัวคะแนนซึ่งจริงๆเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นสจอ่ะพูดแบบนี้เลยชาวบ้านใช้คำว่าเป็นสจเลยนะคะแต่สจรายนี้กำลังช่วยผู้สมัครสสท่านหนึ่งของพรรคการเมืองหนึ่งโดยการหอบเอาเหล้าเอาเบียร์เนี่ยมาแจกชาวบ้าน
อืม ค่ะ เออ ค่ะ โอ้ ให้เป็นลังเลยนะชาวบ้านแอบอัดคลิปเอาไว้ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาไม่ต้องไปกันนะ ไม่ฟังไม่ดีก็เป็น เขาเองเขายังก็ห้าตัวนี่ เอารถไปจอดหน้าบ้านก่อนเลยสิ
ไม่เป็นไรอยู่นี่ก่อนแป๊บนึง
อ่าได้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 
โอ้โหมานั่งไฟโอ้
แสงสว่าง
ไฟธรรมชาติ อะไรไฟเป็นริบรีริบรีไป
นี่นี่นี่เอาเอานี่นี่นี่
ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะ ยังไม่ได้กลับเลย ผมกินไม่ได้ผมหายใจไม่ออกอะ
เออไม่ต้องละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป้าผมกินผมแพ้ แล้วไม่ไม่เห็นนึกไม่เห็นแพ้เลยอะ
อ่าสาวๆไม่แพ้นะ
ผมผมกินไม่ได้จริง
จ้าจ้า
เพราะว่าพี่หมายก็ไม่กิน คือเราไม่เคยกินมันก็เลยผมพอ
โอ้โห
นี่ คืออาจจะไม่เห็นชัดนะคะ เพราะว่าภาพมันมืดๆ แต่ว่ามันจะมีเสียงช่วงหนึ่งที่ชาวบ้านบอกว่า เฮ้ย กินไม่ได้หรอก กินไม่ได้หรอก มันแพ้
อืม
มันแพ้ คือน่าจะเป็นจังหวะที่ยกลังเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มา แต่ว่าชาวบ้านอาจจะไม่อยากรับไงรับไปเดี๋ยวก็มีความผิดไปด้วย
อืม
ก็เลยแกล้งบอกไปว่าแพ้
ใช่ค่ะ
แพ้แอลกอฮอล์กินไม่ได้
และพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมาเพราะว่าชาวบ้านเองก็ต้องการตรวจสอบไม่ให้การเลือกตั้งมันมีมันมีเรื่องที่ฉาวแบบนี้นะคะวันนี้เห็นบอกว่าไปแจ้งความนะกลุ่มต่อต้านคอร์รัปชันในพื้นที่จังหวัดประจวบขึ้นโรงพักสภ.เมืองค่ะให้ดำเนินคดีกับสจ.คนนี้เลยเนื่องจากว่ามีเจตนากระทำความผิดทำลายรากฐานระบบประชาธิปไตยคุณอ้อยเขาบอกว่าเห็นตั้งแต่ยกลังเบียร์มาแล้วฉันไม่กินด้วยหรอกฉันไม่อยากยุ่งแล้วก็ยอมรับว่ารู้จักหมดเลยกลุ่มที่มากันเนี่ยอยากจะฝากบอกนะไม่ต้องมาซื้อเสียงหรอกถ้าคนดีอ่ะชาวบ้านเขาก็เลือกอยากให้สู้กันแบบยุติธรรมสู้กันตามกติกาอย่าติดสินบนฟังเสียงคุณอ้อยค่ะ
อืม
จะถามว่าเขาให้เพราะเราก็ไม่ได้จับต้องเขาด้วยซ้ำเราไม่ได้
อืม อืมแต่เห็นเขายกมาตั้งไว้แต่เราไม่ได้ไปยุ่งหรอก
เราไม่ได้ยุ่งเราไม่ได้ทานด้วยอะไรด้วย
อ่า
เหมือนคนของเราไอ้คนที่นั่งข้างเราก็เสียงดัง
อืม
แล้วเขาก็จอด จอดแล้วก็เป็นอย่างตาม
ตามที่ในคลิปอยู่
แต่
แต่รู้ว่าเขาเอามาแน่นอนแหละ
เอามาแน่
เอามาแน่นอนอืม
แล้วก็น่าจะ มาตั้งแต่ไหนๆแหละ
อืมก็คือแสดงว่าแจกมาทั่วมาเรื่อยนะ
ที่ว่ามันอยู่ที่ความชอบของเรา
อืม เราชอบเราชอบไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อเราทำตรงนี้อืม
ใช่ <laughs> ไม่จำเป็น
อันนี้คือในหนึ่งพื้นที่ก่อนเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันต่อไปนะคะว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกันแน่
ค่ะ